การทำบุญของคนรวยและคนจน คุณบุญรอดเล่าให้ฟังบอกว่า ข้างๆบ้านแกมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแรมจันทร์ แรมจันทร์นี้เป็นผู้หญิงสาวอายุสักประมาณ30กว่าๆครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่มีฐานะดี ครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าหล่อนเป็นคนที่มีนิสัยชอบอวดร่ำอวดรวย ชอบคุยถึงแต่เรื่องความมั่งคั่งมั่งมีของตัวเองอยู่เสมอ ขนาดถึงที่ว่าแต่งตัวยังกับเอาทองคำเคลื่อนที่ โดยเฉพาะเวลามีงานในหมู่บ้านเช่น งานบุญงานประเพณีต่างๆเธอจะขนเอาเสื้อผ้าเครื่องทองเพชรนิลจินดาออกมาแต่ง อวดชาวบ้านให้มองจนต้องเป็นอิจฉาไปตามๆกัน แรมจันนั้นชอบคุยโอ้อวด บอกว่าไอ้สิ่งของของเธอน่ะ ดีกว่าของคนอื่นทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องใช้ต่างๆ แม้กระทั่งอาหารการกิน ก็เป็นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงพากันไม่ชอบหน้าเธอเท่าไหร่นัก เพราะว่านอกจากจะคุยอวดแล้ว เธอก็ยังคุยข่มคนอื่นด้วย เวลามีงานทำบุญในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ แรมจันทร์ก็จะเตรียมอาหารคาวหวานไปทำบุญที่วัด เธอก็สรรหาของดีๆ ที่ไม่เหมือนคนอื่นไปทำบุญกัน แล้วก็เอาไปทีละเยอะๆราวกับจะแบกแทบไม่ไหว เมื่อไปถึงสถานที่ทำบุญเธอก็จะเดินถามคนโน้นคนนี้ว่า เอาอะไรมาทำบุญมั่ง ก็ได้คำตอบจากเขา เธอก็จะคุยว่าเธอนั้นนำเอาไอ้นั่นนำเอาไอ้นี่มา ของดีๆแพงๆทั้งนั้น แต่จะนำไปถวายพระตอนที่พระเริ่มฉันแล้วแต่เธอถวายกับพระที่เป็นเจ้าอาวาสเท่านั้น เวลาที่เอาของไปถวายก็เดินเยื้องกรายมองซ้ายขวาให้เป็นจุดเด่นของคนทั่วไป บางคนก็นึกสมเพชในการกระทำของเธอ บางคนก็นึกขำ สังเกตเวลาคนอื่นดูเวลาแรมจันเอาของไปถวายพระ แรมจันไม่เคยได้สำรวจตัวเองในสิ่งที่ตัวได้ทำลงไปเลยว่า จะเป็นที่ชื่นชอบ หรือว่าไม่พอใจให้กับใครบ้าง ยิ่งนานวันก็ดูเหมือนจะยิ่งอาการหนักมากขึ้น กับคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันนี่ แรมจันจะไม่ค่อยแสดงอะไรมากนัก แต่กับคนที่มีฐานะด้อยกว่านี้ก็มักจะพูดหรือว่าจะทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุด เป็นคนบ้านเดียวกันกับแรมจันแต่ว่าฐานะความเป็นอยู่เทียบกันไม่ได้เลย ต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะว่าฐานะของยายชุมนั้นยากจน บ้านเรือนเครื่องแต่งกาย ของใช้อาหารการกินนี่ผิดกันลิบลับ บ้านเรือนของยายชุมก็เพียงแค่คุ้มแดดคุ้มฝน เครื่องแต่งตัวก็ไม่ได้ดีเลิศเท่าไหร่นัก มีพอปกปิดร่างกาย แต่ว่าสะอาดสะอ้าน อาหารการกินก็หาได้จากท้องถิ่น ตามห้วยหนองคลองบึง พืชผักตามรั้วบ้าน บางทีก็ซื้อจากตลาดบ้าง แต่ว่าส่วนมากยายชุมก็จะปลูกพืชผักไว้กินเอง ยายชุมแม้จะยากจน แต่ว่าในวันสำคัญ แกก็จะไปร่วมทำบุญทำทานที่วัดเช่นเดียวกันกับคนอื่นๆ อาหารคาวหวานก็จัดไปร่วมตามที่จะจัดหามาได้ ไม่เคยนึกอายในการทำบุญ ถึงแม้อาหารที่จะนำไป จะเป็นของธรรมดาธรรมดา ไม่มีราคาแพง เหมือนกับของแรมจันทร์ หรือว่าคนอื่นๆที่มีฐานะที่ดีกว่า ยายแกก็จะทำบุญด้วยความตั้งใจ ไม่ได้ทำบุญเอาหน้าเอาตา เหมือนกับใครหลายๆคนในหมู่บ้านนั้น อาหารของยายชุมที่ใส่ขันใส่หม้อ เคยถูกแรมจันทร์เปิดดูบ่อยๆ ดูแล้วก็ทำหน้าเบ๊ะ ทำหน้าทำตาพิลึกพิลั่น เหมือนจะเป็นของแปลกประหลาด เธอพูดกับยายชุมว่า อาหารแบบนี้ที่บ้านของเธอไม่กินหรอก แล้วก็จะไม่เอามาทำบุญด้วย เพราะว่าพระน่ะไม่ชอบฉัน ยายชุมได้ฟังก็ได้แต่ยิ้ม แกก็ไม่ได้ตอบโต้ว่าอะไร แล้วก็ไม่ได้โกรธแรมจันทร์ เพราะเป็นสิทธิ์ที่เขาจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเขา จะคิดยังไงกับคนจนอย่างยายชุมก็แล้วแต่ คืนวันหนึ่ง ปรากฏว่าโจรเข้าปล้นบ้านแรมจันทร์ ค้นเอาแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาไปจนเกลี้ยง ซ้ำยังจับตัวแรมจันทร์ไปเป็นตัวประกันอีกด้วย แรมจันทร์ก็ตกใจแล้วก็กลัวมากที่ได้มาพบกับเหตุการณ์แบบนี้ จนมันใช้ปืนจี้แรมจันทร์บังคับให้เดินไปด้วย ในค่ำคืนวันนั้นก็เป็นคืนเดือนมืด มองแทบไม่เห็นหนทาง ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ ไปจนถึงสวนแห่งหนึ่งที่มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบ แรมจันทร์วิ่งหนีเข้าไปในสวนอย่างนั้น แล้วก็ส่งเสียงร้องให้คนช่วย วิ่งอย่างเร็วที่สุด วิ่งสุดชีวิตเท่าที่จะเร็วได้ เธอล้มอยู่หลายครั้ง เพราะสะดุดกับต้นไม้ต้นหญ้า พวกโจรก็วิ่งตามมาติดๆ แต่ว่าพวกโจรวิ่งไม่ทัน มองไม่เห็น เพราะมันมืดมาก ตามประสาบ้านนอกชนบท แล้วอีกอย่าง คงจะกลัวชาวบ้านได้ยินเสียง ที่แรมจันทร์ร้องให้ออกมาช่วย พวกโจรก็เลยหลบหนีไปก่อน แรมจันทร์ก็วิ่งเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในสวน ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของยายชุมนั่นแหละ ยายชุมก็เข้ามาพบ ถามถึงความเป็นมา แรมจันทร์ก็เล่าให้คุณยายฟังถึงเรื่องที่ถูกปล้น แล้วก็หนีจากการเป็นตัวประกันมาได้อย่างหวุดหวิด แรมจันทร์ในตัวสั่นงก ปากคอสั่นไปหมดเพราะความกลัว ยายชุมก็ให้แรมจันทร์อาบน้ำอาบท่า เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าเสื้อผ้าเปื้อนเปรอะไปหมด แล้วคืนนั้นแรมจันทร์ก็นอนพักที่บ้านของยายชุม เพราะว่าไม่กล้าเดินกลับไปบ้าน กลัวพวกโจรแอบซุ่มจับตัวอยู่กลางทาง วันรุ่งขึ้น แรมจันทร์ก็กินอาหารที่บ้านของยายชุมนั่นแหละ เสื้อผ้าที่ใช้เปลี่ยนมาตอนกลางคืน ก็เป็นเสื้อผ้าถูกๆของยายชุมทั้งชุด เธอกลับไปบ้านของเธอพร้อมกับยายชุมที่เดินตามไปส่งถึงบ้าน ชาวบ้านต่างก็พากันแปลกใจที่เห็นแรมจันทร์เดินมากับยายชุม มันเป็นภาพที่ทำให้หลายๆคนพากันสงสัยกับภาพที่ได้เห็น แรมจันทร์ผู้ร่ำรวยเดินมาเคียงคู่กับยายชุม ผู้ที่ยากจน คนสิ้นไร้ไม้ตอกนั้นได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แรมจันทร์เปลี่ยนนิสัยจากเดิมไปเป็นคนละคน อย่างกับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เธอไม่อวดร่ำอวดรวย หรือว่าคุยโวทับถมคนอื่นอีกต่อไป ไม่พูดจาดูถูกดูแคลนใครๆอีกเลย ไม่มีใครรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ที่ทำให้เธอเปลี่ยนแปลงไป นอกจากตัวของแรมจันทร์เอง การทำบุญทำทานนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็นจำนวนมาก หรือทำได้ของดีราคาแพงๆ การทำบุญน่ะจะได้บุญได้กุศล อยู่ที่ความตั้งใจมีศรัทธาเชื่อมั่น ดังพุทธภาษิตว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เจตนานั่นแหละคือกรรม การทำบุญทำเท่าที่กำลังของเรานั้นจะทำได้ ทำแล้วไม่เกิดทุกข์ ไม่ทำตามคนอื่น เราจะทำอย่างไรเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของเรา แล้วก็อย่าไปพูดว่าคนที่เขาทำน้อยกว่าเรา อย่าไปว่าเขา เพราะมันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวของเราเอง เราก็ต้องคิดว่าถ้าเขามีโอกาสเหมือนเรา มีกำลังเท่าเรา เขาก็คงจะทำได้เหมือนเรา ทำได้เท่าเรา พระท่านไม่เคยกีดกัน หรือว่าห้ามไม่ให้คนที่มีปัจจัยน้อยทำบุญทำทาน ท่านไม่เคยติเตียน คนที่ทำน้อย แล้วก็ไม่เคยชมคนที่ทำมาก ใครจะทำมากทำน้อย ท่านรับไปทั้งสิ้น เรื่องบุญเรื่องกรรมนี้ ใครทำใครได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าได้ดูถูกดูแคลนคนที่ด้อยกว่า ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าอาจจะมีสักวันที่เราต้องพึ่งพาอาศัยคนเหล่านี้บ้าง ไม่มากก็น้อย จงมีความเห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะเราเป็นชาวพุทธเหมือนกันทุกคนครับ